ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย
สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวของ Pure Fiction บรรยายเชิงอัตวิสัยนะครับจะเป็น Pure Fiction ใหม่ที่จะเข้ามาใน patch สามจุดห้า นะครับผมซึ่ง Pure Fiction อันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ test กันมานะครับก็กลายเป็นว่าตี้ที่เล่นได้เนี่ยนะครับเอาจริงๆค่อนข้างที่จะล็อกอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครประเภทนี้อยู่แล้ว จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเรามาดูความสามารถของคลื่นนักสู้ถาโถมรอบนี้ก่อนดีกว่า หลังจากฝ่ายเราปล่อย skill ต่อสู้เพื่อโจมตีเป้าหมายนะครับ จะสร้าง damage คงที่แก่ศัตรูเป้าหมายทุกตัวที่ถูกโจมตีนะครับ นี่คือเป็นอ่าเอฟเฟกตอนที่ยังเป็นเงินอยู่นะครับ พอเป็นสีทองเมื่อเข้าสู่คลื่นนักสู้ถาโถมนะครับ จะเร่ง action ของฝั่งเราทั้งหมดครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยศัตรูเป้าหมายจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อฝั่งเราครับปล่อย skill ต่อสู้นะครับเพื่อโจมตีศัตรูเป้าหมายจะสร้าง damage คงที่แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยนะครับ buff เนี่ยนะครับถ้าเป็นอันแรกนะครับผมจะเป็นฝั่ง ภูตความทรงจำนะครับซึ่งแน่นอนว่า monster รอบนี้เนี่ยมีตัวของควอนตัมมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตี้น้องข้าวสามารถเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงๆตี้น้องข้าวเนี่ยต่อให้ไม่มีตัวของ buff มาช่วยนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะผ่านตัวของ Pure Fiction ได้ไม่ยากอยู่แล้ว เพราะว่าตีห้าเป้าทั้งทีมนะครับอ่ะ buff อันที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตัว DoT นะครับก็จะเป็นช่วยเกี่ยวกับไฮซิเลแล้วก็พวกคาฟก้านะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวของไฮซิเลแล้วก็คาฟก้าสามารถเล่นได้อยู่แล้วสำหรับ Pure Fiction รอบนี้นะครับและอันที่สามเนี่ยเด่นๆเลยคือเรื่อง skill ต่อสู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝั่งเราปล่อย skill ต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะสร้าง damage จริงเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นตัวไหนก็ตามที่ damage หลักอยู่ที่ skill ต่อสู้สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้อ่ะซึ่งห้องบนเนี่ยนะคุณจะเจอมอนหลักๆจะแพ้เป็นกายภาพนะครับรองลงมาจะเป็นไฟตามมาจะเป็นไฟฟ้านะครับซึ่ง monster เนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นปลาค่อนข้างเยอะนะครับมอนปลาเนาะซึ่งไอมอนปลาพวกนี้เนี่ยนะมันมีความสามารถในการเร่ง turn ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตี้ที่เน้นในการเคาน์เตอร์ห้องนี้เล่นได้เพราะว่าตัวเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่จะเป็นตัวธาตุกายภาพนะครับยุนลีนะครับอ่ายุนลีคาร่าเล่นได้ถ้าปั้นดีพอนะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่าคาร่าเนี่ยต้องปั้นดีหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุนลีเนี่ยนะครับไหวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับอาจจะไปหนืดช่วงที่เจอโบเนียเพราะว่าโบเนียเนี่ยมัน พวกทหารที่มาด้วยมันก็ค่าจะออก action ช้านะครับแต่ข้อดีคือตีหมู่นะครับมีตัวตีหมู่อยู่บ้างนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตี้แพนอนนะครับอันนี้คือจบเลยนะครับหรือว่าจะเป็นตี้ดอทก็ได้ครับใส่เพซิเลนคู่คาฟก้าอย่างเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันห้องบนเนี่ยถามว่าฮิเมโกะเล่นได้ไหมฮิเมโกะเล่นได้นะครับแต่ว่าฮิเมโกะเนี่ยจะเป็นจะต้องใส่คู่กับตัวกายภาพสักตัวหนึ่งผมแนะนำว่าต้องเป็นตัวกายภาพนะจะเป็นตัวของคาร่านะครับจะเป็นตัวของยุนลีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีตัวกายภาพเลยเนี่ยมันจะมีบางจังหวะครับที่ monster เนี่ยนะครับมันจะแพ้หนักไปที่กายภาพอย่างเช่น wave ที่สองที่คุณเจอปลาเนี่ยนะครับ monster มันจะเน้นหนักไปที่กายภาพเลยนะครับซึ่งอีกธาตุหนึ่งที่แพ้มันคือไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับสำหรับฮิเมโกะเพราะว่าฮิเมโกะต้องการเบรกเยอะๆมันจะได้ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องบ่อยๆเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะรอแต่แมลงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้องมีตัวกายภาพคู่ฮิเมโกะไปด้วยนะครับถึงจะเล่นได้นะสำหรับรอบนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับห้องบนเนาะอ่ะทีนี้เราไปห้องล่างนะครับห้องล่างเนี่ยแน่นอนครับเราเจอเป็นโจล่าเปลวไฟนะครับโจล่าเปลวไฟเนี่ยหลักๆก็คือห้องเนี้ยจะแพ้เป็นตัวของน้ำแข็งเป็นหลักรองลงมาจะเป็นตัวของควอนตัมนะครับตามมาจะเป็นตัวของไฟฟ้าอ่ะประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าพอมันแพ้น้ำแข็งเป็นหลักเนี่ยนะมันหนีไปไม่ได้นะห้องนี้นะครับแน่นอนว่าตี้ดิเฮอร์ต้านะครับคุณเล่นได้ทุกแบบเลยคุณจะเล่นคู่กับอนักชาคุณจะเล่นคู่เจดนะครับหรือว่าคุณจะเล่นคู่กับเฮอร์ต้าจิ๋วได้หมดเลยนะครับดีทั้งหมดนะผมบอกเลยว่าตี้ดิเฮอร์ต้านี่บอทแต้ม สี่หมื่น ได้ไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวละครอย่างเช่นเฮอร์ต้าจิ๋วอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ถึงแต้ม สี่หมื่น หน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นนะครับอย่างอนักชาเนี่ยของแอดเองก็บอทไปจนถึงแต้ม สี่หมื่น ได้ไม่ยากเหมือนกันถามว่าห้องล่างเนี่ยสามารถเล่นตัวอื่นได้ไหมเอาตรงๆนะครับมันเล่นเป็นตี้ดอทได้ห้องเนี้ยนะครับมันต้องต้องบอกว่า action มันไม่เร็วเท่ากับห้องบนถ้าเกิดว่าเป็นห้องบนเนี่ยไอปลาเนี่ยมันดึง action ตัวเองด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องนี้นะครับอ่ามันอาจจะ action ไม่เร็วมากนะครับแต่ตี้ดอทพอเล่นได้สำหรับห้องนี้นะถามว่าอ่ะเป็นตี้อื่นได้ไหมแน่นอนครับเป็นตี้น้องข้าวได้เหมือนกันมอนแพ้ควอนตัมครับทุกคนส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเอาธาตุไฟฟ้ามาตีนะครับมันเล่นได้นะทุกคนคือห้องนี้อย่าใส่อย่างเดียวคือไฟเพราะว่ามันจะมีมอนต้านไฟอยู่นะครับพอเจอมอนต้านไฟมันจะตีไม่ค่อยเข้านะครับสามารถเล่นตัวไฟฟ้าได้เหมือนกันเนาะอย่างพวกอ่าอาร์เครอนนะครับอาร์กรีอาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า action ได้ถี่หน่อยคือถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นตี้อาร์เครอนจริงๆมันจะเป็นต้องใส่อเวนจูรีนประจำตัวเนาะแล้วก็มีเจียวชิวอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Pure Fiction รอบนี้ถามว่ายากไหมนะครับถ้าเกิดว่าใช้ตัวละครที่มันไม่ได้ตีหมู่ยากแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจะต้องใช้ตัวละครตีหมู่นะครับเอ่อเอาตรงๆถ้าเกิดว่าห้องล่างเนี่ยมีตี้ดีเฮอร์ต้าคือรับจบอยู่แล้วนะครับตี้นี้ใส่ดีเฮอร์ต้าไปหนึ่งตัวใส่คุณจะใส่เซอร์วอลก็ได้นะครับอันนี้คือขั้นต่ำที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเฮอร์ต้าจิ๋วมีกันทุกคนนะครับใส่เฮอร์ต้าจิ๋วก็เล่นง่ายแล้ว นะครับอาจจะไม่มีทิปปี้ก็แต้มอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับแต่ สามหมื่น up up แน่นอนสำหรับตี้ดีเฮอร์ต้านะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นจะต้องใช้แต้มเยอะจริงๆก็เล่นมือซะนะครับตี้ดีเฮอร์ต้านะส่วนห้องบนเนี่ยเอาตรงๆถ้าเกิดว่ามีแพนอนก็เล่นง่ายแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีถ้าไม่มีไพนอนไม่มีตี้ดอทเลยเนี่ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอ่าคาร่ากับฮิเมโกะมันพอใส่ไปได้นะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นตัวละคร damage gen เก่านะครับมันอาจจะเล่นเหนื่อยหน่อยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Pure Fiction นะครับใครสงสัยใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ลงมานะครับเดี๋ยวผมตอบให้เนาะอ่ะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเติมเกมก็ฝากตุนบากระพอยของเราไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน
湘南に過ぎない。西風に乗って。出発。答えはないんだから。こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるくる。ひらげごま崩れちゃう。くるりん。湘南に陰陽転換。贈与一体。人事なし。西風に乗って。出発。答えはないんだから。思考を広げて夢中になっちゃう。くるくる。こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるりん。西風に乗って。出発。ひらげごま。答えはないんだから。くるくる。思考を広げて崩れちゃう。くるりん。